สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมากันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับ นะฮะเข้ามา ทำการรื้อแดมเพื่อเอากลิ่นออกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะครับฟอร์ดคันนี้นะครับยังไม่รื้อนะครับหัวหน้าช่างโต้งหัวหน้าช่างเฟรมนะครับหัวหน้าช่างคิมนะครับ กำลังจะทำการรื้อ ฟอร์ดเอเวอเรสต์คันนี้นะครับนะฮะ หลังจากที่มีกลิ่นเหม็นอับในรถนะครับ นี่นะครับอีกฝั่งนะครับตอนนี้ยังไม่ได้รื้อนะครับเมื่อรื้อเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ แล้วก็ แดมซับกลิ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยแผ่นแดม Data System ของอเมริกานะครับนี่นะครับ รถที่มีกลิ่นอับชื้นนะครับ ของ Ford Everest ทุกรุ่นนะครับ Ford นะครับจะมีกลิ่นอับชื้นนะครับเราได้ทำการแดมนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับคือแผ่นที่เหม็นอับชื้นนะครับนะฮะเราให้ดูนะครับเป็นเชื้อรานะครับเชื้อรานะครับเชื้อแบคทีเรียนะครับเราได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้นะครับด้วยเบไซออนนะครับ นะฮะ อบพ่นฆ่าเชื้อนะครับนี่นะครับ นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะได้นะฮะไม่มีคำว่าแสบตานะครับและก็ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ก็จะมีความเงียบนะฮะจาก เครื่องยนต์ภายในห้องเครื่องเข้าห้องผู้โดยสารนะครับนะฮะ ครับเดี๋ยวประกอบเสร็จอะไรเสร็จนะครับเราจะเอาไปล้างรถอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคนะครับ อีกทีนะครับให้สำหรับท่านลูกค้านะครับนะฮะแล้วก็คันนี้ก็เปลี่ยนตู้ด้วยนะครับ นะฮะ เปลี่ยนตู้เก่านะครับแล้วก็ นะนี่คือตู้เก่าที่รั่วนะครับหมุนเข้าไปนะครับดูนะครับ อ่าแล้วนี่ครับทำการหมุนใหม่นะครับ ครับเราจะทำการประกอบแล้วก็เช็ดทำความสะอาด อย่างนะครับที่เราถอดออกมานะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับฟอร์ด ไฮเดอร์นะครับที่มีกลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับเราก็ได้ประกอบไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เราจะทำการพ่นฆ่าเชื้ออบโอโซนนะครับนะฮะพ่นฆ่าเชื้ออบโอโซนแล้วก็ พ่นฆ่าโควิดนะครับนะฮะฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ ปอดนะครับนะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นนะครับแล้วก็ไปล้างรถลงเย็นฟื้นฟูให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับคือการ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับในตู้นะครับนะฮะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในตู้ให้รถ ที่รื้อออกมาทำผมนะครับเห็นไหมครับ นะ ออกมาอย่างนี้นะครับก็จะดูดเป่าเข้าไปล้างคอนโซลล้าง ออยเย็นนะครับนะฮะ นี่นะครับ ถึงสามรอบนะครับด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนเพื่อนท่านไหนนะครับที่มีรถแล้ว ฟอร์ด ไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดกระบะทุกรุ่นนะครับที่เหม็นกลิ่นอับชื้นนะครับแสบตานะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้นะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปฝากกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับช่วยฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ